วันนี้กลับมาเจอน้ำตาลในรอบกี่ปี
ในรอบแค่ปีเดียวนะปีเดียวนะเจ้า ตอนนั้นเราก็เพิ่งอายุกัน ยี่สิบ ต้นต้นยี่สิบ ต้นต้นตอนนี้ก็แค่ ยี่สิบ ปลายครับ หน้าตายังเด็กเหมือนเดิม ข้าขอโทษอเจ้าเจ็บหรือไม่
ไปเลยเจ้าค่ะไม่ต้องถามแล้วเจ้าค่ะไปเลย
ดูหันไปดูน้องนิดนึงดูน้องนิดนึงเออน้อง
เมื่อกี้มันเหมือนไซส์มากเลยอะตัวเนี้ย หรือว่ามันเป็นเป็นถนนอย่างนี้มันเลยเจ็บขา
คงดีครับดีครับประมาณนี้
โอเค Good boy good boy Good boy.
ซีนโรแมนติกที่เหงื่อแตกไปทั้งตัวเลยค่ะเกรงอยู่ใกล้คนมาเอ้ยอยู่ใกล้ อยู่ใกล้อยู่ใกล้คนหล่อไง
มันเลย
พี่หล่อเราก็ต้องเกรงหน่อยแต่สนุกดีค่ะ เมื่อกี้คือสวยงามแล้วทุกอย่างนะ take เดียวคือเลิศ
จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมา